วันนี้ผมจะมาดู วิธีเลี้ยงหนูของน้องชาย ตอนนี้ผมมานั่งอยู่บ้านน้องชายอันนี้กำลังยกบ้านใหม่ครับ ครับเราไปดู หนูกันเลย น้องชายผมเลี้ยงไว้พ่อพันธุ์เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แล้วก็ตอนนี้ออกลูกแล้วหลายตัวเหมือนกันครับ ก็เลี้ยงเห็นเลี้ยงอยู่ประมาณสักสี่ห้าร้องได้ครับ ครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับว่า ตัวใหญ่แค่ไหนครับ อีกตัวหนึ่งมันมีอีกตัวหนึ่งครับว่าเขาน้องชายบอกว่าจับได้ มันไม่กัด แต่ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันกัดจริงหรือเปล่ามันจับได้จริงหรือเปล่าครับ ครับ เราไปดูเลยครับ ครับเดี๋ยวดูตัวนี้ครับ หนูนี่จับได้ครับ ไม่กัดครับ น่ารักครับ นี่ครับ
ไป พาน้องมาเยี่ยมชม ฟาร์มหนูกัน
<laughs> เราดูฟาร์มหนู ครับผม
มันไม่กัด ไม่ต้องกลัว รับประกัน
อือฮึ
กัดเดี๋ยวพาไปหาหมอเอง
<laughs> เห็นไหม ครับ ไปดู พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูครับ
น้องปลดหนี้เขาชื่อน้องปลดหนี้ เขาชื่อน้องปลดหนี้
นี่ครับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ครับนี่แม่พันธุ์ครับพ่อพันธุ์ลูกมันก็อยู่ประมาณหกตัว ครับผม ก็ตัวนี้ โดดไหมเนี่ย
ไม่ได้ กลัวความสูง
นี่ครับ ดูยืนครับดูยืนสองขา <laughs> ครับผม ไปดูอีกรองครับ โอ้ นี่รองรองนะครับ พ่อพันธุ์ครับ กับแม่พันธุ์ครับตัวใหญ่มากเลยครับ นี่ครับผม สองตัวอีกตัวอยู่ในหลืบอยู่ในนู้นครับ ใหญ่มากเลยครับ นี่อีกรองครับ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ครับ นี่ครับตัวใหญ่ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ใหญ่มากครับ มากเลยครับตัวใหญ่นี่ อ๋อ นี่ครับผม นี่อีกรองนึงครับ นี่ เยอะเลยครับ กี่ตัวเนี่ยครับ ฟาร์มน้องหนูยิ้ม นี่ฮะ ครับผม แต่ตัวนี้จับได้ครับไม่กัด น่ารักด้วย เป็นฟาร์มหนู ดูยืนครับ ครับผม ไปมา นี่ครับ ไม่กัดครับ ครับผม เชื่องฮะดูเลยครับไม่กัดครับตัวนี้ เป็นตัวเมีย
ปลดหนี้
นะครับ
ชื่อเหรอ
คือปลดหนี้ <laughs> ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ